วันนี้จะพามาดูจิ้งโกร่ง
ถูกกัดเสยว่ะ อันนี้ใส่วิธีจับแบบนี้เลยเนาะ
จ้า ถ้าเอามือจับข้างล่างมันติดขี้ยังเยอะ
ฮะ
ถ้าแบบสีมันบ่เปื้อนหยังเลย
บ่เปื้อนหยังเลย
แม่นตักมามันขึ้นมาแต่โตมันเลย
โอ้ คือตักแล้วมันก็สิขึ้นมาใหม่เรื่อยๆจังซี่เนาะ
จ้ามันก็สิขึ้นมาใหม่
จักมื้อนี่เลี้ยงได้จักมื้อแล้วจังสิได้ขายได้แต่ละรอบ
2 เดือนครึ่งจ้ะ
ฮะ
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
ประมาณ75มื้อ
75 มื้อ
จ้า
นี่นะครับสาวสวยเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับตอนนี้เขาอยู่บ้านขยุงนะครับ บ้านขยุงนี่มันตำบลอิหยังก็
ห้วยตะมอน
ฮะ
ห้วยตะมอน
ห้วยตะมอน
จ้า
อำเภอภูสิงห์เลยเนาะ
อำเภอภูสิงห์
อ๋ออยู่ติดกันครับคูขันเฮานะครับเนาะนี่นะครับจับใส่ถังสีเลยนะครับ อันนี้แผนกหยังครับเนี่ย
แผนกเคาะ
แผนกเคาะนะครับ โอ้ อันนี้ใส่น้ำแข็งแล้วก็
นอก
ฮะ
น้ำแข็งถึงตาย
นอกน้ำแข็งแล้ว
จ้า
ในนี้มีน้ำแข็งอยู่ป่ะครับเนี่ย
บอ
อ๋อ
จะเอาไปล้าง
คือตายแล้วก็ใส่นี่เลยป่ะครับ
จ้าไปล้างแล้วก็ต้ม ปิดไฟอันนี้มันการต้ม
ล้างแล้วก็ต้มอีกเทื่อนึง
ค่ะแล้วก็แพ็ค ต้มให้ไข่มันสุกก่อนเพราะว่ามันเก็บได้นานไง
เต็มกระสอบนี่ประมาณจักโลแม่
นะ20พอเลยจ้ะ
20 โล
จ้า
เราเขาขายโลจักบาทครับ
ส่งขายส่ง170จ้า
ปีก200
ปีก200แต่ส่งนี่พ่อค้าเอาเพิ่นให้107ค่ะ
แบบหนึ่งแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ
แพ็คเขาแพ็คเป็นโลหรือว่าเขาส่งแบบทั้งกระสอบเนี่ย
ถุงละโลค่ะ
ถุงละโล
ทำให้สุกแล้วก็ใส่เป็นถุงละโล
เย็นเลย
ถุงสิ้นถุงละโล
จิ้งโกร่งจะไม่เหมือนจิ้งหรีดดำ จะดูสีเนี่ยตรงนี้จะสีมันจะออกส้มๆ จิ้งโกร่งนี่ ก็เลี้ยง75วันถ้าเป็นจิ้งหรีดดำจะเลี้ยงอยู่ที่60วันระหว่างจิ้งหรีดดำกับจิ้งโกร่ง จะไม่เหมือนกัน สำหรับจิ้งโกร่งเนี่ยรสชาติจะดีกว่าและเลี้ยงยากกว่าปัญหาจุกจิกเยอะกว่า จิ้งหรีดดำจะเลี้ยงง่ายแต่ว่าตลาดราคาไม่ค่อยดีแต่สำหรับจิ้งโกร่งเนี่ยจะเลี้ยงยากแต่ว่าราคาดีรสชาติดีรสชาติอร่อย นี่ก็พร้อมจับแล้วจิ้งโกร่งที่พร้อมจับก็คือจิ้งโกร่งพร้อมที่จะวางไข่ หลักๆแล้วจิ้งโกร่งที่จะพร้อมจับมันจะส่งเสียงร้อง จะได้ยินถ้าเกิดในวิดีโอจะได้ยินเสียงว่ามันร้อง นี่ก็คือจิ้งโกร่งจะพร้อมวางไข่แล้ว ก็จะสังเกตดูพวกตูดมันเนี่ยก็จะเป็นอ้วนๆอ้วนๆแบบนี้ตัวเมียวางไข่ เนี่ยอ้วนๆพวกนี้ ส่วนตัวผู้นั้นก็จะเป็นประเภทนี้ เหี่ยว พวกตัวผู้จะเป็นประเภทนี้ อ้วนๆคือตัวเมียนี่ตัวเมียตัวเมีย การเลี้ยงนั้นก็จะเลี้ยงจากไข่จิ้งโกร่ง เราจะเอาไข่พวกมันนี่แหละ ถาดที่เราลองไข่นั้นจะเป็นคล้ายๆ ถาดใส่กับคงกับข้าวเราเนี่ยแบนๆแล้วก็ใส่ ขุยมะพร้าว บีบให้มันมีความชื้นแล้วก็มาวางไว้เพราะว่าจิ้งโกร่งพวกนี้เวลามันวางไข่เนี่ยมันจะหาที่ที่มีความชื้นและมันก็จะแทงตูดเนี่ยไอ้แหลมๆเนี่ยดูถ้าเกิดมองเห็นนะมันจะเหมือนเข็มเลยนี่ อีตัวนี้แหละนี่ตัวนี้มันจะปักลงไปในขุยมะพร้าวแล้วก็จะปล่อยไข่ออกมาถ้าเกิดซูมเห็นนะนี่เนี่ยตัวเมียตัวนี้ จะเป็นเหมือนเข็มยาวๆเนี่ย จะคล้ายๆหางว่างั้นเถอะมันจะปักลงไปแล้วก็จะปล่อยไข่ไว้ในขุยมะพร้าว พอมันไข่เสร็จแล้ว เราก็จะนำไข่พวกนี้ ไปใส่ลังเอาไว้ลังที่มิดชิด ประมาณสัก5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งไข่พวกนี้ก็จะเริ่มฟักตัว พอไข่เริ่มฟักตัวเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมบ่อ การเตรียมบ่อนั้นหนึ่งพื้นบ่อต้องมีไม้ รองพื้นก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเราจะเดี๋ยวพาไปดูบ่อนู้นว่าไม้รองพื้นเป็นยังไง ก่อนจะออกจากคอกก็ต้องปัดก่อนครับ มันเกาะครับ มาดูบ่อนี้ จะสังเกตเห็นว่าบ่อนี้จะไม่ค่อยมีที่จริงมันก็เยอะพอๆกัน แต่ว่าบ่อนู้นมันเอารังมันออกไปแล้วรังมันก็คือเราจะเอาแผงไข่นี่มาทำรัง แผงไข่ต้องวางแบบนี้ ที่จริงแล้วเราจะมัดเชือกเราจะเอาให้ดู นี่เห็นไหมครับ นี่ มันก็จะมุดอยู่ตามแผงไข่ถ้าเกิดเราเอาแผงไข่นี่เขย่าแผงไข่ออกไปหมดแล้ว จิ้งโกร่งพวกนี้ก็จะไปเกาะอยู่ตามกำแพง พอเกาะอยู่ตามกำแพงก็จะตักเอาจะส่งไปที่ป้าป้าก็จะตักให้ดู ป้าขอตรงนี้หน่อยตรงนั้นแหละ เนี่ยป้าก็จะตักแบบนี้เลยตัวไหนที่มันเกาะตามกำแพง
เดี๋ยวจะถ่าย
นี่แหละมาต่อที่ตรงนี้ การ เตรียมบ่อ การเตรียมบ่อก็จะเป็นบางคนจะทำแบบงบประหยัดก็จะเป็น แผ่นเรียบก็ขนาดของแผ่นเรียบก็จะ2 เมตร เมตร20คูณ2 เมตร40แผ่นเรียบเอามาทำเป็นบ่อสำหรับคนงบน้อยบ่อประมาณนี้ก็จะใส่ไข่ประมาณ1ขันพอ พอเตรียมบ่อเสร็จแล้วเราก็ต้องเตรียมไม้อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ จะเห็นว่านี่มีไม้ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเศษอาหารและก็เศษขี้ของจิ้งโกร่ง นี่ที่จริงไม้มันก็จะลอยเราก็จะเอาแผงไข่เนี่ยวางบนไม้เนี่ยบนไม้ตัวเนี้ย ไม่ต้องถี่ครับห่างๆพอกะว่าแผงไข่วางได้ เวลาจิ้งโกร่งมันขี้มันก็จะ ตกเนี่ยมันจะตกไปตามซอกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็หล่นลงมาข้างล่างเลย เพื่อความสะอาด แล้วก็ เรียบร้อย ก็การเลี้ยงก็จะเป็นหัวอาหาร เป็นหัวอาหารหรือว่าเป็นผักเข้ามาช่วยอย่างเช่น พวกต้นมันก็สังเกตดูจะเห็นพวกลำมันก็คือมันแทะกินหมดแล้วเหลือแต่ลำต้น แล้วก็ การให้น้ำก็อาจจะเป็นการพ่นเปียกมั่งอาจจะเป็นการทำขันน้ำหรือเอาผ้าชุบน้ำ ใส่ในถาด หรือจะเป็นท่อ PVC ผ่าแล้วก็ ยัดสำลีเข้าข้างในผ่าก็คือท่อ PVC ท่อ PVC ผ่าไปแล้วมันจะมีรอยผ่า พอมีรอยผ่าเสร็จแล้วไอ้ตัวสำลีพวกเนี้ยมันจะไม่ทำให้แฉะจนเกินไปจิ้งโกร่งพวกนี้จะมาดูดกินน้ำการเลี้ยงอาหารก็จะมีสูตร1และสูตร2อันไหนนอกสูต
เต็มแล้วนี่
ร1อันนี้จะเป็นสูตร2สูตร1จะเป็นแบบนี้ กระสอบหนึ่งอยู่ที่540สูตร1สูตร2จะเป็น570อันนี้เลี้ยงไป สูตร1 4กระสอบแล้วก็สูตร2อีก2กระสอบก็หมดทั้งหมด6กระสอบ ก็ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้จะได้กี่กงกี่กิโลก็คร่าวๆน่าจะคลับคล้ายคลับคาน่าจะถึง100โล100โลคูณไปที่170ลองคิดดูเท่าไหร่ เลี้ยงอยู่ที่75วันต่อรอบ ปัญหาที่จะ การเลี้ยงของจิ้งโก่งหลักๆเลยคือจิ้งจก หนูก็สำคัญมากถ้าหนูได้ลงบ่อนี่คือชิบหายครับ ก็ข้อควรระวังก็พวก ศัตรูของเขาเนี่ยพวกจิ้งลงจิ้งเหลนอย่างเงี้ยถ้ามันได้เข้าบ่อแล้วมันก็จะกิน ถ้าเกิดมันโตแล้วมันกินไม่ได้หรอกครับพวก ไม่ว่าจะเป็นจิ้งเหลน หรือตุ๊กกงตุ๊กแกถ้าตุ๊กแกกินได้อยู่นะ การเตรียมบ่อจะเห็นว่านี่ใส่ไว้เพื่ออะไร
ได้เดี๋ยวเราเหยียบ
ถ้าเราสังเกตดูว่ามันส่วนมากแล้วมันจะขึ้นไม่ได้มันจะไต่
มาดูต้น
มันจะไต่มาถึง ผ้าที่เราติดเอาไว้ มันจะไต่ขึ้นมาเทปกาวที่เราแปะเอาไว้แล้วมันก็จะตกลงไปเพื่อไม่ให้มันออกจากคอกได้ แต่เวลาจิกกงเนี่ยเวลาเขาพร้อมที่จะวางไข่เนี่ยตัวผู้ของเขาอ่ะมันจะบิน
ยายเฮ้ยเนาะ
มันจะบินได้ ตัวเมียบินไม่ได้เพราะอะไรมันหนักไข่ ก็จำเป็นต้องมีตะข่ายล้อมรอบแบบนี้ กันมันบินออก ก็จะเห็นว่ามันจะเกาะพวกที่ดื้อๆหน่อยก็จะเนี่ยบินไปเกาะตามตะข่าย ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เนี่ยจะมีการ ช่วงจับ จะเป็นการเขย่าแผงไข่ออกเขย่าแล้วก็ เขย่าสลัดเอาแผงไข่พวกนี้ออกเนี่ย สลัดออกเลยเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมาเกาะอยู่ข้างๆเองแล้วก็ตักเอาการจับจิ้งโกร่ง การจับจิ้งโกร่งนั้น ในถังพวกนี้จะมีน้ำแข็งเพื่อการเป็นการน็อกน้ำแข็ง บางคนเคย ไปกินหมูกระทะแบบมีบุฟเฟ่แบบกุ้งสดๆเลยเคยเห็นไหมเขาจะน็อกน้ำแข็งก่อน นี่พอจิ้งโกร่งน็อกน้ำแข็งก็คล้ายๆเหมือนกุ้งพวกนั้นแหละ พอน็อกน้ำแข็งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปต้มนะหรือบางคนจะเรียกว่านึ่ง แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นไปบรรจุถุงเดี๋ยวพาไปดู